คดีของแอมไซยาไนด์นะครับดูเหมือนตอนนี้กำลังจะเร่งสรุปสำนวนอะไรกันใกล้จะไปถึงจุด
โค้งสุดท้ายละ
โค้งสุดท้ายปรากฏ
อืม
มันมีเรื่องอีกแล้วมีอีกหนึ่งคดีเข้ามาอีกแล้วมันหลุด
มีเหยื่อเพิ่มอีกเหรอคะ
มันหลุดเล็ดรอดออกมาบอกมีกรณีของผู้กำกับการสภ.บางแพจังหวัดราชบุรี
อ๋อ
เกษียณอายุราชการแล้วถูกแอมชักชวนให้นำเงินเกษียณมาลงทุนทำธุรกิจ
โอ้ย
แหล่งข่าวบอกว่ามีการโอนเงินให้กันจำนวนหนึ่ง
ค่ะ
แอมไปรับก่อนที่ผู้กำกับคนนี้จะออกไปขี่จักรยานที่บ้านแหลมที่จังหวัดเพชรบุรีแล้วเกิดภาวะหัวใจวายถูกหามส่งโรงพยาบาลตำรวจ รักษาอยู่ประมาณครึ่งเดือนสุดท้ายเสียชีวิตช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งปี หกสาม เนี่ยเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เหยื่อหลายคนเสียชีวิตไม่ว่าจะเป็น นิดหนิมบีหรือฟ้า
ค่ะ
ตอนนี้หัวหน้าชุดสืบสวนสอบสวนก็เลยมีคำสั่งต้องรื้อคดีนี้ขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
ก็เป็นห้วงเวลาไทม์ไลน์ใกล้ๆกันเลยนะคุณผู้ชม ซึ่งในส่วนของการทำคดีฝั่งของแอมเนี่ยนะคะ ล่าสุดทนายกฤษณะที่รับทำหน้าที่ทนายความให้แอมไซยาไนด์แต่เขามีเงื่อนไขจำได้ไหมตอนนั้นบอกผมอะรับว่าความให้นะ แต่แอมเองจะต้องสารภาพในคดีของก้อย ซึ่งตอนนี้ทางทนายกฤษณะตัดสินใจถอนตัวจากการเป็นทนายของแอมแล้วนะคะ ถามว่าทำไมทนายบอกว่าก็แอมไม่รักษาคำพูด บอกให้แอมสารภาพ แต่แอมก็ไม่สารภาพในคดีของก้อย ซึ่งทนายเองก็ได้บอกแอมไปแล้วตั้งแต่ตอนเข้าไปเยี่ยมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ
ผมมานั่งตรึกตรองดูอีกครั้งหนึ่ง ว่าเขาไม่รับสารภาพ แล้วผมก็อธิบายเหตุผลทุกอย่างให้ฟังแล้ว และเขาก็ยังบอกว่าเขาจะยังสู้ต่อ ผมก็เลยตัดสินใจถอนเมื่อคืนนี้
ก็เมื่อวานเขามาออกรายการถกไม่เถียงก็พูดชัดเจนนะเพราะเขาก็มีเงื่อนไขอยู่ว่าถ้าเกิดเขาจะรับว่าความให้เนี่ยตัวเอตัวแอมเองก็ต้องสารภาพด้วยเนาะ
อืม ค่ะ เพราะปกติลูกความจริงก็ต้องให้ความร่วมมือกับทนายความนะ มันถึงจะง่ายนะคะ
อ่ะก็แล้วแต่เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะเพราะคนเราก็เปลี่ยนทนายได้ส่วนทนายพัฒน์อดีตทนายความอีกคนหนึ่งที่คนนี้โดนหมายเรียกถูกไหมไปรอที่กองปราบกันตั้งหลายวันตั้งแต่วันแรกที่บอกจะไปหา
ค่ะ ก็เลื่อนมาเรื่อยๆเลยนะ
ทางพนักงานสอบสวนก็ไม่ได้ไป
อืม
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยเห็นบอกทางทนายพัฒน์ติดต่อพนักงานสอบสวนกองปราบอีกแล้วจะขอมอบตัวอีกแล้วนะครับหลังจากมีหมายเรียกให้ไปมอบตัวกำหนดเดดไลน์ไว้ก็คือภายใน สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ คดีที่โดนก็คือร่วมกันซ่อนเร้นทำลายพยานหลักฐานนะครับ